ตรวจสอบสิทธิ์รับเงิน 10,000 บาทเฟส 2 เข้าแอปทางรัฐเริ่มวันนี้ ตรวจสอบสิทธิ์รับเงิน 10,000 บาทเฟส 2 เข้าแอปทางรัฐเริ่มวันนี้ทำอย่างไรบ้าง เช็คขั้นตอนที่นี่ ใครไม่ผ่านทำอย่างไรสถานะอยู่ชั้นไหน ได้เงิน 27 มกราคม 2568 วันที่ 22 มกราคม 2568 ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยนะครับ คลัง กล่าวถึงความพร้อมในโครงการกระตุ้น เศรษฐกิจ แจกเงิน 10,000 บาทเฟส 2 ให้กับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปกว่า 4 ล้านคนว่า โครงการนะครับมีความพร้อมอย่างมาก โดยจะเปิดให้ตรวจสอบรายชื่อของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินในวันที่ 22 มกราคมนี้ ส่วนในวันที่ 22 มกราคม 2568 นะครับ ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์จะได้รับเงินเข้าบัญชีตามกำหนด ลองไปฟังกันดูนะครับ เอาสำหรับคุณสมบัติเป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการดังนี้ คุณสมบัติกลุ่มเป้าหมายจะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 สำเร็จวงเล็บ ลงทะเบียนโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านนะดิจิทัลวอลเล็ตสำเร็จ ที่มีสัญชาติไทยและมีอายุตั้งแต่ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ 15 กันยายน 2567 นะครับฟังให้ดีนะครับวงเล็บก็คือเกิดก่อนหรือในวันที่ 16 กันยายน 2507 นะครับนี่คือวงเล็บนะที่นะท่านกำกับเอาไว้นะครับและมีคุณสมบัติเพิ่มเติมดังนี้ 1.1 ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกินนะฮะ 840,000 บาทสำหรับปีภาษี 2566 1.2 ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากรวมกันเกินนะ 500,000 บาทณวันที่ 30 มิถุนายน 2567 1.3 ไม่เป็นผู้อยู่ในสถานะ สงเคราะห์ในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ณวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 1.4 ไม่เป็นผู้ต้องขัง 4 ประเภท ได้แก่นักโทษเด็ดขาด ผู้ต้องขังระหว่าง ผู้ต้องกักขัง และผู้ต้องกักกัน ตามฐานข้อมูลของกรมราชทัณฑ์ณวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 1.5 ไม่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการนะครับ ฟังให้ดีนะครับสำหรับข้อ 1.5 นะครับ ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับเงินในโครงการจะได้รับเงิน 10,000 บาท ผ่านบัญชีเงินฝากที่ผูกกับ พร้อมเพย์กับบัตรประชาชน เท่านั้นนะครับ พร้อมเพย์กับเลขประจำตัว ประชาชนเท่านั้นวงเล็บไม่สามารถรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับ ซึ่งการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลข ประจำตัวประชาชนสามารถผูกกับบัญชี นะเงินฝากของธนาคารใดก็ได้ โดยไม่จำกัดว่าต้องเป็นธนาคารของรัฐ ทั้งนี้ขอแนะนำให้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ กับเลขบัตร ประจำตัวประชาชนให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 22 มกราคม 2568 ก็คือวันนี้นะครับ เพื่อรอรับการจ่ายเงินในวันที่ 27 มกราคม 2568 อันนี้เป็นข่าวด่วนเลยนะครับ รีบไปดำเนินนะครับ ผู้ใดที่ยังนะไม่ได้ ยืนยันตัวตนหรือว่าไม่ได้ผูกนะครับไม่ได้ผูกนะพร้อมเพย์กับ เลขประจำตัวบัตรประชาชนนะครับ กรณีผู้สูงอายุนะฮะ มีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัว ประชาชนอยู่แล้ว ควรตรวจสอบกับธนาคารด้วยว่าบัญชีดังกล่าวยังคงมีสถานะปกติ นะครับยังคงมีสถานะปกติที่สามารถรับเงินโอนได้หรือไม่ เพื่อให้มั่นใจว่าพร้อมรับเงินในวันที่ 27 มกราคม 2568 นะครับ นะ ตรวจสอบสิทธิ์การได้รับเงินในโครงการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้ตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม 2568 เป็นต้นไปโดยวิธีการดังนี้นะครับ 1. เปิดแอปทางรัฐเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย จากนั้นกดปุ่มตรวจสอบสถานะ 2. ระบบจะอนุญาตเข้าถึงข้อมูล และขอยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนให้กดปุ่มยืนยันข้อมูล 3. กรอกเบอร์โทรศัพท์ และกดปุ่มรับรหัสทาง SMS นะครับวงเล็บ OTP นะ 4. กรอกรหัส OTP และกดปุ่มยืนยัน โทรศัพท์มือถือ 5. กดปุ่มอนุญาตให้แอปพลิเคชันเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล 6. ระบบจะแสดงผลสถานะในการรับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตว่าอยู่ในขั้นตอนใด หากอยู่ในขั้นตอนที่ 3 คือระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ หากอยู่ในขั้นตอนที่ 4 คือไม่ได้รับสิทธิ์ หากอยู่ในขั้นตอนที่ 5 คือได้รับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาท นี่ก็คือเรื่องราวที่จะต้องนะรีบดำเนินการนะครับสำหรับวันนี้นะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับนะที่ท่านจะไปตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆของท่านนะครับ อย่าสละสิทธิ์นะฮะ ก็คงจะขอนะนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับนะข่าวจากนะจารย์บุญมาคนบยานเถ่านะครับบอกให้พี่น้องฟังนะทาง Facebook Line นะของจารย์บุญมาเองนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะได้นะรับเงินตามสิทธิ์ที่ท่านมีนะครับ ไปรีบไปตรวจสอบนะครับไปตรวจสอบนะครับ